สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีๆ มีสิ่งดีๆ มาฝากนะคะ อ่านแล้ว ฟังแล้ว อาจรู้สึกดี เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุดของร่างกายคือรอยยิ้ม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุดคือสติ สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุดคือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุดคืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือคำพูด สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุดคือความรัก สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุดคือนิสัย ของใช้ประจำตัวที่มีค่ามากที่สุดคือปัญญา อีกหนึ่งบทความนะคะ ที่อ่านแล้วชอบ คือจดหมายถึงตัวเอง ฝึกตัวเองให้มีความสุขกับปัจจุบัน ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เลิกคาดหวังกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เลิกบังคับหัวใจใครให้มารักเรา ฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวัง ปล่อยวางกับอดีตที่เราเจ็บปวด ทำในสิ่งที่รักแบบไม่ต้องแคร์ใคร ฝึกให้อภัยคำนินทาดูถูก สุดท้ายนะคะ ทำทุกวันให้ดีที่สุด จากทำงานก็เห็นกล่องนะคะ กล่องนี้น่าจะเป็นกล่องเต็นท์ใส่รถบ้านนะคะ มันจะสามารถนั่งเป็นห้องรับแขกด้านล่างได้ เดี๋ยวเวลาที่เขากางใส่กับ ติดกับข้างรถบ้าน ค่อยจะดูอีกทีนะคะ จะมารีวิว อาหารโรงเรียนนะคะ ปกติทำงานที่ทำงานเนี่ย ที่โรงเรียนเนี่ยไม่ได้เคยซื้ออาหารโรงเรียนเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้กิน เด็กกินฟรี แต่พวกครูเนี่ยก็ไม่ได้กินฟรีนะคะ แต่บางโรงเรียนเขาก็กินฟรี เพราะว่า ผอ. เขาจ่ายให้ แต่ที่นี่เราเขาไม่จ่าย เราจ่ายเอง ถ้าจะกินก็จ่ายเอง เหลือเราก็ซื้อมาบ้านได้นะคะ อันนี้คืออาหารนักเรียนนะคะ หลังจากมันเหลือก็ซื้อมาทานที่บ้านได้ เด็กกินฟรีนะคะ พวกครูก็ซื้อนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคากี่บาทไทย ประมาณว่าประมาณ 140 150 บาทนะคะ ก็กินได้หลายมื้อนะคะ แต่ว่าซื้อมาให้สามี นางจะดูตารางอาหาร ว่าวันไหนถ้าอาหารดีเขาบอกว่าถ้ามันเหลือก็ซื้อมานะ อาหารเหลือไม่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ทำงานในครัวนะคะ เป็นคน plan ว่าเด็กเท่านี้จะใช้อาหารเท่าไหร่ ถ้ามันเหลือเยอะก็คือ แม่ครัวที่ทำงานตรงนั้นก็ต้อง plan ใหม่แล้วค่ะ ช่วงนี้เหลือไม่ค่อยเยอะก็แสดงว่าเขา plan ค่อนข้างจะดี มีเด็กนักเรียนก็อยู่ประมาณ 100 กว่าคนนะคะ โรงเรียนเล็กๆ 130 140 คน แต่เด็กกินฟรีนะคะ แต่อาจารย์ทั้งหลายก็ต้องจ่าย อันนี้ซื้อมาให้สามีค่ะ บางวันมันก็ไม่เหลือนะ บางวันมันก็เหลือ อันนี้สลัดที่ตัวเองชอบ ส่วนกับข้าวก็ซื้อมาให้สามี มันสะดวกดีค่ะ ไม่ต้องทำกับข้าว ปกติก็กลับตอนทำงานก็ไม่ได้ทำกับข้าวให้แกอยู่แล้ว ก็ตัวใครตัวมันค่ะช่วงทำงาน วันเสาร์ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้คืออาหารฟรีของโรงเรียนนะคะ แต่เราไม่ได้ฟรีนะคะ ซื้อมา หลังจากนักเรียนทานเสร็จแล้วมันเหลือก็ซื้อมา เพราะว่าถ้ามันเหลือตรงนั้นเขาก็ คนทำงานที่นั่นเขาก็เอากลับบ้านไม่ได้ เขาก็จะทิ้งอย่างเดียว ไม่สามารถเอากลับบ้านได้นะคะ ถ้าซื้อก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ทิ้งอย่างเดียวนะคะ ถ้าเหลือ